หยัง ก้นหยังเนี่ยนี่นะ หือ ก้นจิหล่อบ่
ก้นจิหล่อ
โอ้ โต จิหล่อบ้านเฮาบ่คือเลิกแท้นี่นะ พู้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ก้นจิหล่อ ดินกองท่วมหัวเลย โอ้ ป๊าดโธ่ ก้นจิหล่อ คือสิมาก้นกะเดียกะด้อแท้ ก้นจิหล่อนี่ นี่ โอ้ โต ก้นจิหล่อสุดด้ามเสียม
ฮูจิหล่อหยังกะด้อแท้นี่
พู้นน่ะ ก้นจิหล่อยังบ่เฮ็ดแนวนั้น โอ้ จิหล่อบ้านเฮานี่เลิกอีหลี ป๊าด จิหล่อคือสิโตใหญ่แท้วะ
มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มันแม่นจิหล่อหยังล่ะ
ฮะ ยัง ยังบ่เห็นหางจิหล่อซ้ำนี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งแน่ก้นจิหล่อ ดินหั่นนะ จิหล่อ จิหล่อบ้านเฮาเนาะ อยู่เลิกอีหลี โคตรก้นจิหล่อ เฮ็ดปิ่งๆ มันบ่เห็นเนาะ ฮูมันเนาะ มันมืด เอ้า ขุดไปขุดมาไปเห็นฮูอีกแล้ว ฮูบักใหญ่นี่ ฮูนี่ก็สิอยู่ลุ่มพู้นเนาะ อาจสิซอดใส่กัน ฮูเลิกแท้ จั่งสิเอาไฟอูดเบิ่งซะบ่ โอ้โห ยังเลิกอยู่เนาะ เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาขุดแล้วเนาะ ความเลิกก็สิประมาณนี้เนาะ ความเลิกของมัน เดี๋ยวสิมาเบิ่งเนาะว่ามีหยังอยู่ข้างในเนาะ เฮาขุดสุดแล้วเนาะ สุดคักสุดแน่เนาะ นี่ก็ประมาณนี้ เลิกเติบเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาจกเบิ่งเลย มันสิมีหยังอยู่นี่ มาจกเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน เอ้า นี่อึ่งพี่น้อง อึ่งเผา อุ้ย ป๊าด ขุดลงมาบักเลิก มีอึ่งเผาอยู่ในพี่น้อง ป๊าด อึ่งเผาโตบักใหญ่ โอ้ อยู่เลิกปานนี้บ่ อึ่งก็ได้ นี่เนาะ อึ่งก็อยู่เลิกแท้ๆ ป๊าด เนาะ เฮาสิขึ้นให้เบิ่ง นี่ๆๆ เข้าไปแล้ว นี่เนาะ ความเลิก จากที่เฮาขุดมาเนาะ ตัวอึ่งตัวเดียวก็บ่คุ้มแล้วนี่ โอ้ โอ้โธ่ พี่น้อง ขุดบักเลิก ขุดบ่แม่นตื้นๆเด้นี่ ตัวเดียวนี่ โอ้ย แล้วแหละแนวนี้ มันก็บ่คุ้มเหนื่อยแล้วเนาะ โอ้ ขุด นี่ แค่ตัวนี้เนาะ ขุดเบิดมื้อเบิดเว็น ได้อึ่งเผาตัวเดียวพี่น้อง จั่งใดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ เฮานำตัวเดียวนี่เนาะ ขุดมาสุดทาง พ้อตัวเดียวนี่ พ้ออึ่งเผา เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ ไปขุดมันต่อ เสียเวลานำอึ่งตัวนี้ก็ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนาะ ได้อึ่งตัวเดียว ขุดจนว่าส่ำอิหยังยาเนาะ ได้อึ่งตัวเดียวพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของบ่าวดุ่ยเด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดุ่ยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบใจที่เข้ามาฮับชมพี่น้อง จั่งใดก็จากกันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี